สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ได้เป็นตำครับ ตำทะเลรวม
ตำทะเลรวมค่ะ
มีฮอตเล็บมือนางมึงดู
เล็บมือนาง
น้องวุ้นน้องว่ายเฝ้าเฮือนคือเก่าครับ FC
ปูค่ะ
เล็บมือนางใหญ่ๆครับมื้อนี้ โอ้ฟ้าคือห้องแห้งแท้แล้ว เอ้าจักหน่อยฝนตกห้ำครับมื้อนี้ แกมครับ ไข่เข้าบ่
ไข่เขา
ไข่เข้าครับ
ไข่ข้าว
หลายหน่วยเลยนี่ บำรุงไข่บ่ได้ถือข้าวมานำก็กินไข่ข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาน้องนกจัดเลยครับฝนสิตกห้ำแหละ
ฝนจะมาแล้วค่ะ
ทางบ้านบ่ดำฝนคือสิมาเทื่อนึงแล้วนะมื้อนี้นะ
เอาลุยลุยลุย
ลุยเลยครับลุยเลย
ฝนตกห้ามบ่ดำแลนโลดมื้อนี้
เต็มโตกเต็มจานเลยวันนี้ จากเพิ่นตำใส่หยังแหน่ ฝีมือน้องนกบ่นี่ ครับ
สุดยอดเลย
มีฮอดผักกันจองพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้บรรยากาศก็ดี
จวดจัด สิได้หายเมื่อแล้วบัดนี้ บ่เว้าหลายฝนสิตก
บ่หลาย คนที่ห้ำบ่าวดำครับมื้อนี้
ยังวันมากับยัง
ปลาแดกตวงคือเก่าครับ
เห็นมื้อหน้า
โอ้โหแซ่บจวดคือเก่าครับ
ขอโทษ
พี่น้องเพิ่นว่า บ่าวดำ คือบ่มากินเบิดครอบครัวแหน่มาบ่ได้ครับ
ต้องมีคนเฝ้าเพื่อน
ต้องมีคนเฝ้าเรือนนะครับ มื้อนี้ก็ได้น้องวุ้นกับน้องว่ายครับเฝ้าเรือนให้
แซ่บบ่
แซ่บจวดคือเก่า
เห็นมือนาง ตอนใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆ
ใส่กับไข่นี่คักเนาะ คึมมากอะ
เข้ากันบ่
มื้อนี้บ่มีหยังครับมื้อนี้มีแต่เสียงฟ้าฮ้อง
เอฟเฟกต์
<laughs> ฟ้าฮ้องก็แซ่บคือเก่าครับ
ข้าวโพด มันคือมัน
จำนำปลาแดกนัวๆ ทางนี้ น้ำคือตวงดีครับ
เริ่มคือจิ๊ด ก็คืออะไรครับ
เอาฝนครับ เอาฝนน้องนกเลย
น้ำนัวๆ
ว่าแต่สิบ่จวดนะ
ไผว่าบ่จวด น้ำตาสิไหลอ่ะ
ว่ามีหอกระปูบ่เนี่ย หอกปลาหมึก แต่ว่าพิเศษตีนไก่ครับมื้อนี้ <laughs> เล็บมือนางบ่ ว่า
มันผัก เผ็ด
เผ็ดบ่
ผ่าคือของครับ กระปูสิออก
มื้ออื่นสิพาน้องวุ่นน้องวายกินหยังน้อมื้ออื่นนี่
กระปูแซ่บแฮง ตัวใหญ่ๆ เนื้อๆ
กระปูทุ่งนาบ่
ปูทุ่งนาแท้
บ่แม่นอยู่นำทุ่งนาเฮานี่บ่ โอ้ เผ็ดจวดอีหลีน้องนกเอ้ย
ไห้เฮ็ดหยัง
น้องนกหยิกก็เลยไห้
สู้ๆ ฝนจะมาแล้ว
มีฮอดกุ้งเนาะ ครับ
เผ็ด
เผ็ด เผ็ดก็อดเอา
ใหญ่แล้ว อดเอาก็ได้
ปานนั้นสิชวนน้องวุ้นมากินนำ น้องวุ้นว่า อุ้ย เห็นบักพริกแล้ว
เจ็บแข้ว
ขออยู่เฮือนเด้อ น้องวุ้นว่า
ว่าสิกินหมูกรอบ เจ็บแข้ว อืม
ไผ่
อืม
จัดแบบจวดเลยครับ
อืม สะพ่อแม่น้องวุ่นถอนตัว
แบบจวดแห้งเนาะ เคลียร์ก่อนพี่น้องเลย โอ้ย ใส่พริกจักหน่วยนี่สุดยอด
นับไม่ถ้วน
โอ้ สวงวะเลยครับ
อืม หัวผัก
พิเศษทางไข่ ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบครับ เป็นไง
เผ็ด <coughs>
เออ
แต่ย่างคนบางคนให้อะ
สุดยอดครับ โอ้
ผักกันจองมัน
แม่น เผ็ดแล้วหยุดบ่ได้เลย
มีไหลบัวนำ ถั่วงอก
ให้มันได้ข้าวปุ้นมายุบของดี
ไม่เอาผ้าเช็ดหน้ามาอยู่ เช็ดหน้า <laughs> แต่ดอกไม้หนึ่ง
เบิ่งสิมีแต่บักพริก จะว่า
ถั่วงอก
พี่แหละ ทางไข่เขาเฮาพี่แหละ โอ้ หน้าคือแดงแห้งแท้บัดนี้
หน้าแดงหรือหน้าดำ
หน้าดำมันแดด เพิ่นยังว่าอยู่ บ่าวดำกับน้องนก บ่าวดำคือดำแท้บ่ บ่าวดำอาสาเป็นกาแฟครับให้น้องนกเป็นนม
เฮ้ย แถม
แถม
เผ็ด
มึง พอกุ้ง
ทำไมเผ็ดจังเลย
เล็มจักหน่อยก่อน
เข้ากันกับโหระพา
นั่น เอาอยู่บ่ไข่ ปันกันครับเอาน้องนก จัดแซ่บๆครับ
ให้แล้วเหรอ
ได้หมกถั่วกัน
มีหมูยอนำ
แม่น
เผ็ด หาผักกัน
เหงื่อเช็ดตับครับ เหลือแต่เคียงมันหน่อยนึง เป็นไดอยู่บ่กุ้งปลาหมึกไหม <coughs> กระปู หลงทางเมื่อแล้วครับบาดนี้ เอา กระปูก่อน
หืม
ครับ
มันแข็งดีครับ
ตบท้ายครับ มามามาเล็บนำกัน
ให้เมื่อบอกแม่
ให้ดอกให้มาบอกแม่ ยันจะให้ไปหาหมอ เป็นได
อืม
ยอมเนาะ
ยอมบ่
เช็ดเหือจากบาทได้พี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาแซ่บๆ ฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ กับน้องนกสองคนครับ โอ้ย โอ้ย โสบปีนเลย เอาแซ่บๆ บ่ว่ากันครับมื้อนี้ ตนหานตนเวที ลำลาพี่ลำลาน้อง ทางฝนทางฟ้าก็สิตกห่ำแล้วครับ พอดีแหละมื้อฮอดเฮือนเนาะ ตกกะยามันเถาะ โอ้ย แซ่บจวดแฮง โอ้ มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวดำนำคือเก่าเด้อครับเด้อ
โอ้เลย
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ